B2140 ปี57ค่ะ สวยมากค่ะแม่ค้าเพิ่งเก็บงานเสร็จค่ะ และเอกสารครบ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานบุกตาช้าง เปิดราคาขายที่ 175,000 บาทค่ะ 175,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าถูกๆไปเลย ใช้งานน้อยใช้งาน 1,200 ชั่วโมงค่ะคันนี้ สวยสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะทางร้านเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจรถไถโทรสอบถามได้ค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ เอาไปเข้าร่องอ้อยร่องมันค่ะ รุ่นนี้